เป็นทาลัสซีเมียเชื่อถือไม่ได้ใช่ไหม January 27 2020 by แซนชัยหยดซิลเรียนอาจารย์สันขอเรียนถามว่าดิฉันอายุ 52 ปี น้ำหนัก 50-51 เคมาตลอด 5 ปี เป็นอัลฟาทาลัสซีเมีย trait มีระดับน้ำตาลหลังอดอาหาร FBS ประมาณ 99-105 และระดับน้ำตาลสะสม บ้า 1C อยู่ที่ 5.8 ถึง 6.2 ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้มาเกือบ 5 ปี ตรวจเลือดทุก 6 เดือน คุณหมอที่ดูแลบอกว่ายังไม่ต้องทานยา คำถามคือเคยได้รับฟังมาว่าการเป็นโรคเลือดมีผลต่อการทดสอบบ้า 1C เนื่องจากเป็นการทดสอบน้ำตาลที่เกาะอยู่บนเม็ดเลือดแดง เลยทำให้คิดว่าค่าที่ได้สูงปริ่มปริ่มเป็นค่าจริงหรือไม่และเคยมีข้อมูลทางการวิจัยกล่าวไว้บ้างหรือไม่คะ ขอบพระคุณล่วงหน้าในความกรุณา ตึกไมโครบิโอโลยีโรงพยาบาล ตอบครับก่อนจะตอบคำถามของคุณไหนๆคุยกันเรื่องการตรวจค่าน้ำตาลในเลือดแล้วผมขอเกริ่นให้ท่านผู้อ่านทั่วไปทราบเกณฑ์วินิจฉัยเบาหวานปัจจุบันนี้ว่าทำได้ 4 แบบ คือ 1. ตรวจน้ำตาลหลังอดอาหาร FBS ถ้าได้ 126 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรขึ้นไปถือว่าเป็นเบาหวาน 2. ตรวจน้ำตาลในเลือดหลังให้กินน้ำตาล 2 ชั่วโมง GTT ถ้าได้มากกว่า 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรถือว่าเป็น 3. ตรวจน้ำตาลสะสมในเม็ดเลือด บ้า 1C ถ้าได้ 6.5% ขึ้นไปถือว่าเป็น 4. ตรวจน้ำตาลในเลือดโดยไม่อดอาหาร RPG ถ้าได้ 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรขึ้นไปร่วมกับมีอาการเบาหวานถือว่าเป็นในบรรดาค่าที่ใช้ทั้งหมดนี้ค่าน้ำตาลสะสมในเม็ดเลือด บ้า 1C เป็นค่าที่เจ๋งที่สุด เพราะมันเป็นการวัดสถานะของน้ำตาลใน 2-3 เดือนที่ผ่านมาจึงไม่ต้องอดอาหาร ไม่มีผลแม้จะทำตัวดีเวอร์ 2-3 วันก่อนไปหาหมอ ไม่ถูกรบกวนโดยภาวะเครียดหรือการออกกำลังกายและมีระดับที่เสถียรแม้เจาะเลือดทิ้งไว้นาน ต่างจากค่าน้ำตาลหลังอดอาหารซึ่งตกอยู่ใต้อิทธิพลของความเครียดทำให้น้ำตาลสูงขึ้น และการออกกำลังกายทำให้น้ำตาลต่ำลง และการเจาะเลือดทิ้งไว้นาน ยิ่งทิ้งไว้นานยิ่งได้ค่าต่ำกว่าความเป็นจริง เอาละ คราวนี้มาตอบคำถามของคุณหนึ่ง ถามว่าเป็นโรคทาลัสซีเมียมีผลทำให้ค่าน้ำตาลสะสมมากหรือน้อยกว่าความเป็นจริง ตอบว่าโรคทาลัสซีเมียทำให้น้ำตาลสะสมเพี้ยนไปก็จริง แต่เป็นความเพี้ยนที่บอกล่วงหน้าไม่ได้ว่าจะเพี้ยนไปทางมากหรือทางน้อยกว่าความเป็นจริง เพราะมันเพี้ยนไปได้ทั้งสองทาง เนื่องจากปกติจะมีดุลยภาพระหว่างการเกิดเม็ดเลือดแตก ซึ่งทำให้เม็ดเลือดแดงมีอายุสั้นกว่าปกติ และการผลิตเม็ดเลือดแดงสีซีด ซึ่งจะทำให้เม็ดเลือดมีอายุยืนยาวกว่าปกติ ดุลยภาพนี้แตกต่างกันไปในผู้ป่วยทาลัสซีเมียแต่ละคน ให้ผมอธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะ คือการวัดน้ำตาลสะสมก็คือการวัดว่าเมื่อให้ฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดได้สัมผัสกับน้ำตาลในเลือดตลอดอายุขัยของเม็ดเลือดนั้นแล้วมันจะจับเอาน้ำตาลไว้ กลายเป็นกลีแคทเทดเฮโมโกลบินได้มากกี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นปัจจัยที่กำหนดค่าน้ำตาลสะสมมี2ปัจจัย คือระดับน้ำตาลในเลือด ยิ่งสูงยิ่งวัดเปอร์เซ็นต์น้ำตาลสะสมได้มาก และอายุขัยของเม็ดเลือด ยิ่งเม็ดเลือดอายุยืนยิ่งวัดเปอร์เซ็นต์น้ำตาลสะสมได้มาก วงการแพทย์รู้ดีแล้วว่าปัจจัยที่ทำให้เม็ดเลือดแดงมีอายุสั้นกว่าปกติ ซึ่งทำให้วัดค่าน้ำตาลสะสมได้ต่ำกว่าความเป็นจริง ได้แก่โรคเม็ดเลือดแดงแตกการล้างไตในโรคไตเรื้อรังการฉีดฮอร์โมนกระตุ้นไขกระดูก การเสียเลือดการถ่ายเลือด ส่วนปัจจัยที่ทำให้เม็ดเลือดแดงมีอายุยืนกว่าปกติที่ทำให้วัดค่าน้ำตาลสะสมได้สูงกว่าความเป็นจริงนั้น ได้แก่โรคโลหิตจางชนิดขาดธาตุเหล็กหรือขาดโฟเลตหรือขาดวิตามิน B0.12 หรือผู้ป่วยตัดม้ามส่วนโรคโลหิตจางชนิดทาลัสซีเมียนั้นงานวิจัยพบว่าทำให้ค่าน้ำตาลสะสมในเม็ดเลือดเพี้ยนไปได้ทั้งสองทิศทาง คือบ้างได้ต่ำกว่าความเป็นจริง บ้างได้สูงกว่าความเป็นจริงเอาแน่ไม่ได้ อย่างที่บอกไปแล้ว2ถามว่า อ้าวหมดคำถามแล้วนี่โอเค ถามมาข้อเดียวก็ตอบข้อเดียวปิดเคสได้ก่อนจบขอตั้งข้อสังเกตนิดหน่อยว่าคุณทำงานกับการตรวจแลบก็สนใจการใช้ผลการตรวจวินิจฉัยโรคของตัวเอง คือสนใจว่าผลตรวจนี้มันเที่ยงหรือไม่เที่ยง เพี้ยนหรือไม่เพี้ยน แต่ผมจะบอกคุณว่าเหล่านั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญคือเมื่อผลตรวจเลือดบ่งชี้ว่าคุณอาจจะเข้ามาสู่ระยะใกล้จะเป็นโรคเบาหวาน พรีเดียเบต ข้อมูลแค่นี้ก็พอแล้ว เป็นพระคุณอย่างสูงแล้ว อย่าไปโฟกัสผิดที่คือไม่ต้องเสียเวลาไปพิสูจน์ว่าผลนั้นเที่ยงหรือไม่เที่ยง เพี้ยนหรือไม่เพี้ยน แต่ควรจะรีบลงมือเปลี่ยนวิธีใช้ชีวิตเพื่อไม่ให้เป็นเบาหวาน ในกรณีของคุณซึ่งไม่ได้อ้วน การลดการบริโภคแคลอรี่อาจจะไม่ใช่ประเด็น แต่การเปลี่ยนแหล่งของแคลอรี่จากกินเนื้อสัตว์ไปเป็นกินพืชมากขึ้นเป็นประเด็น เพราะปัจจุบันนี้เป็นที่รู้กันแน่ชัดแล้วว่าโรคเบาหวานนั้นสัมพันธ์กับการกินอาหารเนื้อสัตว์มาก นายแพทย์สันใจยอดสิงห์บรรณานุกรม